นะคะในรายการสอนภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาเวลา 15:50 น.ถึง 16:10 น.ที่สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz และทาง www.moeradiothai.net ซึ่งเป็นรายการสอนเสริมภาษาอังกฤษเนื้อหาตามหลักสูตรกรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยมีวิทยากรประจำรายการนั่นก็คือคุณครูกิฟต์แพรพันธ์แน่นอนค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้เป็นเรื่องของการออกเสียงตัวอักษรและการประสมเสียง ซึ่งคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีการอ่านออกเสียงที่เรียกว่า Phonics โดยครูกิฟต์ได้สอนวิธีการอ่านออกเสียงตัวอักษรแบบ Phonics ไปทั้งหมด 8 ตัวอักษร ตั้งแต่ A ไปจนถึง H วันนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะคะว่าตัวอักษรที่เหลือนั้นมีวิธีการอ่านออกเสียงในรูปแบบของ Phonics อย่างไรและเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการรับฟังได้ที่ www.moeradiothai.net และตอนนี้วิทยากรประจำรายการของเราพร้อมแล้ว คุณครูกิฟต์แพรพันธ์แน่นอน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาฟังวิชาภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาเนาะในหัวข้อเรื่องพยัญชนะนะสระแล้วก็การผสมคำนะคะ กับครูกิฟแพรพันธ์แน่นอนเหมือนเดิมเนาะ คราวที่แล้วเนี่ยเราขึ้นต้นเรื่องการออกเสียงแบบ phonics เอาไว้ ว่าเราจะเปลี่ยนกระบวนการท่อง A B C D E F G เป็น A A B B เนาะคุณผู้ฟังยังจำได้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทวนเนาะจากตอนที่แล้วเนี่ยเรานะ A ถึง H ไปแล้วเนาะ A A B B C K D D E A F G G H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  ตัวเนี้ยมันอ่านว่าตัว H ออ่าง H ออ่าง แต่ออกเสียง H เนาะ ถัดไปนะ H แล้วอะไรต่อ H แล้ว I แต่ตัว I ให้ออกเป็นเสียงสระอีค่ะ I E นะเช่น is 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 นะที่เราบอกว่า is am are อ่ะ I E เห็นไหม มันชื่อตัว I อ่ะทำไมเราไม่แบบว่า is แล้วเป็น ice <laughs> เราอ่านว่า is ถูกไหมคะ เพราะว่า I มัน I E ตัวเบสิกเสียงเบสิกของเขายังไม่ได้ไปผสมกับตัวพยัญชนะอื่น หรือสระเสียงอื่นเนี่ย มันจะเป็น I E ก่อนนะ เช่น e e is เนาะ is am are ที่แปลว่าเป็นอยู่คือเนี่ย หรือ e e in e e in inside อย่างเงี้ยเนาะข้างในใช่ไหมคะ หรือหน่วยวัดที่เป็นนิ้วเนาะ e n c inch e E inch E E inch I N C H ใช่ไหมคะ inch ที่แปลว่านิ้ว หรือถ้าใครเคยดูสารคดีนะที่มันเป็นบ้านน้ำแข็งอ่ะของอะไรนะเอสกิโมป่ะบ้านน้ำแข็งเขาเรียกว่าคนไทยบอกว่า igloo igloo E E igloo E E igloo I G ใช่ไหมคะ แล้วก็ L O O igloo เนาะ E E igloo หรือแบบว่าเฮ้ยอย่าไปสนใจมันเลย ignore E E ignore I G N O R E ignore E E E นะ E E E เนี่ย ถัดไปค่ะตัว J เอาละค่ะครูค่ะตัว J ตัวนี้เนี่ยเป็นเสียงขุ่น ตัว J J J นะ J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  นะเช่น J J jar J J jar นะ J J job it's my job นี่คืองานของฉัน นี่คือหน้าที่ของฉัน Do you have a job ใช่ไหม job ไม่ใช่ job job ทำงานเป็น job job ไม่เอา job job จอจานไม่ใช่ j เป็นจอจานที่ j นะคะ job หรืออะไรนะเหยือกใช่ไหมใส่น้ำอ่ะ j j jug j j jug J U G jug ใช่ไหม ที่เวลาเราดูมวยเฮ้ยแยบแยบซ้ายแยบขวาแยบ <laughs> จริงๆมันคือ j j jab j j jab J A B ไอที่แบบยับซ้ายยับขวา คือคำว่ายับเนี่ยนะคะ มันมาจาก jab J A B ใช่ไหม J A B J A B jab แทงนะ jab มันแปลว่าแทง แปลว่าจิ้ม ทิ่มก็ได้ jab ตัวเนี้ย ก็เวลาเราปล่อยหมัดใช่ไหมยับซ้ายยับขวา มันคือคำว่ามันเหมือนเราทิ่มอะทิ่มหมัดเอาหมัดทิ่มเข้าไป jab เนาะหรือกางเกง j j jeans มันไม่ใช่ทั้งยอยักษ์และจอจานในภาษาไทย เพราะว่าเสียงภาษาไทยเราไม่มีเสียง voice ที่แบบ ใส่กางเกงยีนแล้วเอาไปให้คุณยายดู <laughs> เราไม่พูดใช่ไหมคะ เราพูด j เนาะภาษาอังกฤษเราจะ j jeans แต่ภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีเสียงขุ่นมันก็เลยกลายเป็นกางเกงยีน ยีนเฉยๆ ซึ่งแบบ <laughs> หายไปหลายเสียงทีเดียวเชียวนะหรือเดือนนะ มีใครเกิดเดือนมิถุนาบ้าง J J June J J June หรือ July ก็ได้ใช่ไหมคะ J J July ก็เป็นเสียง J เนาะ ถัดไปตัวนี้ค่ะเป็นลมธรรมดา เป็นลม เอ๊ะ ไม่ใช่เป็นลมแบบนั้น หมายถึงว่าปล่อยลมออกมาสบายๆ ไม่ต้องกัก K K เนาะ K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  kite เนาะว้าวใช่ไหม K I T E kite K K kite หรืออุปกรณ์เครื่องมือ K I T K K kit เพราะว่าจำได้ป้าที่ครูบอกว่า I E ใช่ไหมK E T kit K E T kit อย่างเงี้ยนะเอาครูคะแล้ว kid ที่เด็กล่ะคะ อันนั้นตัว D dog เนาะ K I D ใช่ไหม K E D kid K E D kid K E D kid เสียง D D มันจะเป็นเสียงขุ่นแต่ T เถอะมันจะเป็นเสียงแบบปล่อยลมธรรมดา kit kid นะหรือ ให้นึกถึงเวลาเรากินข้าวโพดอะแล้วมันเป็นแบบเม็ดๆอะมีใครกินเหมือนครูไหมครูไม่ชอบข้าวโพดเวลา <laughs> เราแทะอะเนาะแล้วมันติดฟันอะติดแคลอะ <laughs> ครูชอบแบบเอานิ้วอะ แกะออกมาเป็นเม็ดๆ <laughs> ดูชีวิตลำบากเนาะหรือถ้าจะแทะก็คือต้องแทะเรียงเป็นแถวๆ <laughs> ไม่งั้นมันติดแคลค่ะคุณผู้ฟังติดฟัน ไอ้เม็ดตัวนั้นน่ะเม็ดข้าวโพดที่มันเป็นเม็ดข้าวโพดเราบอกว่า corn ใช่ไหมเราเจอไปแล้วตอนที่ครูสอนคำว่า c เคอะแต่ไอ้เม็ดข้าวโพดหรือว่าเมล็ดของธัญพืชเราเรียกว่า kernel K E R N E L kernel k k kernel เนาะk k kernel เงี้ยเป็นต้นเนาะถัดไป L L นะตัว L ใช่ไหมตัว L L ตัวเนี้ยไม่ต้องกระดกลิ้น ไม่ต้องแบบ <laughs> เราไม่ได้พูดภาษาสเปนเนาะ <laughs> หรือว่าไม่ได้พูดรอเรือภาษาไทยใช่ไหมมีใครกระดกลิ้นไม่ได้ไหม ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าอุ้ยครูเดี๋ยวกระดกลิ้นต้องไปที่ตัว R แน่นอนเลยอะแบบว่าตัว R เนี่ยแบบ rabbit <laughs> ภาษาอังกฤษเนี่ยนะตัว R เนี่ยมันก็ไม่ได้กระดกลิ้นแรงเหมือนภาษาไทยหรือว่าเขาเรียกว่า dark ถ้าจะไม่ผิดนะ dark R คือแบบ dark คือแบบเข้มมากอะ <laughs> มันไม่ได้กระดกลิ้นขนาดนั้นอะนะตัว R มันแค่ม้วนลิ้นนะตัว L เนี่ยเป็นตัว L ธรรมดาปล่อยลมออกมาสบายๆโดยที่เราแบบไม่ต้องกระดกหรือม้วนลิ้นมาก L ยกลิ้นขึ้นมาเฉยๆเช่น L L like L L like ใช่ไหมหรือนะแสงไฟแสงสว่าง L L light L L light ตัว L L เนี่ยปากมันจะแบนๆแต่ถ้า right ที่แปลว่าขวาเนี่ยแอบแบบห่อปากนิดนึงเหมือนเราจะพูดวอแหวนแต่ก็ไม่เชิงอ่ะ ก็ไม่ใช่แบบ right แบบเป็นคนแก่อะไรแบบฮอร์ <laughs> ครูทำอะไรอ่ะ นะถ้าตัว L light ที่แปลว่าแสงไฟหรือแปลว่าเบาเนี่ย เราจะใช้ l l light l l light ปากแบนๆลมเบาๆ light เนาะอ่ะแต่ถ้า right แปลว่าขวาเนี่ยยกลิ้นขึ้นมาอีกนิดนึงห่อลิ้นอีกนิดนึง r r นั่นน่ะนั่นจะได้คำว่าขวาเนาะหรือถูกต้อง ถัดไปตัวเลตัว L ตัวถัดไปเอาแน่นอนไม่พูดถึง love ความรักใช่ไหม L O V E นะคะสะกดได้ไหมถ้าสะกดไม่ได้ครูจะสอนคำว่ารักให้เองนะคะฮิวฮิว l l love ใช่ไหม l l love นะ หรือโชคดีใช่ไหมที่เราบอก lucky lucky อะ l l luck l l luck luck จะเป็นคำนามแปลว่าโชค เราอยากได้เป็น adjective ใช่ไหมก็จะเติม e ตัว y เข้าไป lucky นะก็ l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  ขออนุญาตทวน A อะ B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L ตัวถัดไปตัวอะไร มีไหมมีใครเป็นไหมแบบว่า <laughs> ตัวอะไรถัดไปนะต้องท่องตั้งแต่ A B C ใหม่เหมือนพยัญชนะภาษาไทยปะ ที่แบบว่าเวลาเราเฮ้ยจอจานแล้วอะไรต่อวะ ก็ต้องตั้งแต่แบบกอไก่ขอไข่ขอขวดอย่างเงี้ย หรือบางคนต้องแบบกอเอ๋ยกอไก่ด้วยซ้ำใช่ไหมเนาะ K K นะถัดไป L แล้วก็ M ค่ะ M M M คุณเนาะ M M man M M man คำว่า man ไม่ได้แปลว่าผู้ชายอย่างเดียวนะ man หมายถึงคนหรือหมายถึงมนุษย์ก็ได้อะเช่นแบบ all men die คนเราทุกคนแบบต้องตุยใช่ไหมนะคะ m m man ตัวเนี้ยเอาไปใส่ท้ายคำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะกลายเป็นคนที่เป็นอาชีพนั้น อย่างเช่นคำว่า policeman ใช่ไหมไม่ใช่ police นะ p p police police ไม่ใช่ police ด้วยเสียงเออ police policeman อย่างเงี้ยเราก็จะได้ว่าเป็นคุณตำรวจถูกไหมเพราะว่าทำอาชีพเป็นแบบ police <laughs> police เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอมันมีประเด็นเรื่อง LGBTQ+ ใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า เฮ้ย policeman อย่างเดียวได้ไง มันต้องมีแบบ police woman หรือเปล่า หรือบางคนบอก เฮ้ย ฉันก็ไม่ใช่ทั้ง man ทั้ง woman น่ะ เขาเลยมีคำนี้ค่ะ ถ้าใครดูซีรีส์จะได้เจอคำว่า police officer ฉันเป็น officer นะLAPD police officer เงี้ยนะดูหนังเยอะดูซีรีส์เยอะนะ LAPD ก็คือมาจากกรมตำรวจของ LA นะ police officer แล้วก็โชว์ badge โชว์ตราตำรวจอะไรเงี้ยใช่ไหม police officer คำว่า officer เนี่ยมันจะหมายถึงเจ้าหน้าที่ พอใช้คำนี้ปุ๊บมันก็จะแบบว่าไม่รู้ว่าจะเป็นชายจริงหญิงแท้จะ LGBTQ อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเนาะนะคะ แอบเล่าให้ฟัง เรื่องรอบตัวหรือว่าคุณผู้ฟังน่าจะชินกับการที่แบบว่าอะไรนะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอะเราเรียกว่าแอร์แอร์แอร์เขาไม่ใช่อากาศนะคุณ แต่เขาเป็นพนักงานต้อนรับบนอากาศอะบนฟ้า Air ตัวเนี้ย Air hostess หรือว่า air host เนี่ยถ้า host เป็นผู้ชาย hostess เป็นผู้หญิงใช่ปะมันก็เป็นคำที่แบบมันดูแบบระบุเพศไปอะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น flight ที่แปลว่าเที่ยวบิน flight attendant นะ flight attendant ก็ตรงตัวเลยค่ะผู้ให้บริการบนเที่ยวบินนะ flight แปลว่าเที่ยวบินใช่ไหม attendant แปลว่าผู้ให้บริการหรือว่าผู้ที่ดูแลเราบนเครื่องบินอันนี้ตรงตัวแล้วก็ไม่ต้องระบุเพศเนาะเพราะมีนักเรียนนะคะที่ครูสอนเด็กเล็กๆเนี่ยเด็กประถมเนี่ยเขากำลังตั้งคำถามว่าครูทำไมมันแบบเรียกไม่เหมือนกันเงี้ยครูก็ต้องอธิบายเนาะเป็นความรู้รอบโต๊ะรอบตัวกันไป ถัดไปนะหรืออันเนี้ยไม้ที่เราถูพื้นอะ m m mop m m mop ใช่ไหมคุณผู้ฟังระวังนะคะเวลาเขียนม็อบมาเนี่ยครูเห็นนักศึกษาส่งให้ครู บางทีเขียนม็อบแบบ mob อ่ะอันนั้น mob b b mob mob อันนั้นจะแปลว่าม็อบแบบที่เราก่อม็อบอ่ะฝูงชนที่รวมตัวกันนะคะประท้วงหรือว่ารณรงค์อะไรสักอย่างใช่ไหม flash mob อะไรเงี้ยเป็นม็อบแบบว่าที่เรียกกันมาด่วนๆอ่ะแต่อันนี้ mop mop M M mop จะแปลว่าไม้ถูพื้นเนาะ เป็น verb ก็แปลว่าถูพื้นก็ได้ I'm mopping the floor เงี้ยกำลังถูพื้นอยู่ M M map M M map นะครูใช้ประจำนะคะ เวลาขับรถก็เปิด Google Map เนาะ ถัดไป M M mug M M mug ไอ้แก้วที่เราใช้ชงพวกแบบเครื่องดื่มร้อนนะกาแฟแก้วกาแฟที่มันเป็นเหมือนแบบแก้วแล้วมีหูจับแก้วใหญ่ๆอ้วนๆอ่ะอันนั้นเราจะเรียกว่า mug M M mug คือมันใหญ่กว่า cup มันใหญ่กว่า cup ที่แปลว่าแก้วกาแฟเล็กๆไอ้ที่มันแบบว่าใส่ได้แค่แบบอะไรนะกาแฟ2น้ำตาล1นม1อะไรเนี้ย อันนั้นมันจะเป็น cup cup เนี่ยมันเป็นหน่วยจริงๆมันก็คือ ปริมาณพอๆกับหน่วยวัดตวงใครทำเบเกอรี่หรือขนมมันจะรู้ว่าไอ้ cup หนึ่ง cup หนึ่งอ่ะมันจะมาประมาณเหมือนเราเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งใช่ไหมเอานิ้วชี้จรดนิ้วโป้งให้เป็นกลมๆอ่ะนั่นน่ะคือ cup หนึ่งอ่ะมันจะประมาณนั้นก็คือเหมือนประมาณถ้วยกาแฟเล็กๆอ่ะเราเรียก cup แต่ถ้าเป็น mug เนี่ยอย่างครูชงมัทฉะนะตอนนี้เขาฮิตอะไรนะ pure มัทฉะใช่ไหมชาเขียวล้วนๆแท้ๆเนี่ย เราก็จะชงใน mug อ่ะแก้วที่มันใหญ่ขึ้นมากว่าแก้ว cup หน่อยเงี้ยเราก็เรียกว่า mug ได้เนาะ M ถัดไปนะคะ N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  เช่นตาข่าย N N net N N net เนี่ยครูรอดูมากเลยอะกีฬาที่ทำไมฮะเราต้องดูว่ามือโดนเน็ตหรือเปล่าลูกเช็ดเน็ตหรือเปล่าวอลเลย์บอลไงใช่ไหมวอลเลย์บอลดูวอลเล่นะคะ ดูเน็ตเนาะ N N noon ตอนเที่ยงใช่ไหม N N noon N N nap N N nap N A P nap ที่แปลว่างีบอะ take a nap เงี้ย I usually take a nap in the afternoon <laughs> ฉันมักจะของีบช่วงบ่ายเสมอ N N note N N note ใช่ไหม note ที่แปลว่าบันทึกข้อความหรือว่าสมุดจดเล็กๆหรือในตอนเดี๋ยวนี้โน้ตมันกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์เราแล้วใช่ไหมโน้ตนะคะหรือหลานสาวใช่ไหมหลานคือหลานของลุงป้าน้าอาค่ะใช่ไหมพี่เราน้องเรามีลูกอ่ะ นะไอ้ลูกมันอ่ะเป็นหลานเราใช่ไหมหลานสาว n n niece n n niece อย่างเงี้ยหลานลุงป้าน้าอาเนาะหลานสาวถ้าหลานปู่ย่าตายายอันนั้นจะเป็น granddaughter ใช่ไหมหลานสาวแบบนั้นเนาะไม่เหมือนกันนะคะถัดไปนะเมื่อกี้เรา A อ่ะ B B C K D D E A F G G นะ H H I E J J K K L M N O R ตัว O อ่ะครูมันก็ต้องแบบว่าสระ O สิคะ no ตัว O เนี่ยนะถ้ามันไม่ได้ผสมกับตัวอื่น ส่วนมากมักเป็นสระออ๋อนะ motion ไม่ใช่ motion จริง <laughs> ที่อะไรนะ ตัว O อ่ะนะคะ ตัว O เป็นสระออย่างคำนี้เด็กๆชอบพูดผิดกันมากเลยคือเต้น cover เพราะว่าตัว O เป็นสระ O ใช่ไหม C O V R cover no cover cover เป็นเสียงสระอค่ะ cover cover ไม่ใช่ cover ไม่มีการ cover ใดๆทั้งสิ้น cuff ค่ะ เป็นสระอสระอ cover นะ cover ที่แปลว่าปกคลุมหรือแปลว่าปิดบังก็ได้อย่างเงี้ยO อเนาะเช่นอะไรบ้างนะ ตรงตัวเลยอะวัวไงเพราะวัวตัวอะไรตัวผู้ <laughs> O อออ ox ออ ox อย่างเงี้ยนะเราไม่บอกว่าโอ๊กนี่ใช่ไหม O อหรือปลาหมึกยักษ์มีใครชอบกินทาโกยากิบ้างออ octopus ออ octopus ไม่ใช่ octopus เลยนะครูขาคำนี้มันมี O สองตัวนี่ค่ะ O แรกเนี่ย OC ใช่ไหม O อ ox ค่ะ เสร็จแล้ว TO ไม่โตค่ะคำที่มันมี3พยางค์เนี่ยนะ มันมักจะมีเสียงขี้เกียจที่เป็นสระเอ oct octopus octopus ไม่ใช่ octopus p เพใช่ไหม octopus octopus เนี่ยก็คือปลาหมึกยักษ์เนาะหรือนี่ไงเราสูตรอะไรออ oxygen ใช่ไหมoxygen เนี่ย oxy เนี่ยนะคะ o อเหมือนกัน หรือเดือนมีใครเกิดเดือนตุลาบ้างออ October ออ October ใช่ไหมถัดไป o อ p เพค่ะ p p p เป็นตัวพอพานเนาะออกเสียงคล้ายพอพาน เช่น p p pen p p pen ปากกาเนาะหรือ p p pot p p pot นะ p o t pot ที่แปลว่าหม้อเนาะหรือชีพจรนะ จับแล้วเจอไหม ต้องเจอเนาะ p p pulse p p pulse p u l s e p p pulse กระเป๋าตัง p p purse p p purse purse ในที่นี้คือเป็นกระเป๋าตังแบบทรงกระเป๋าตังยาวของผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ให้นึกถึงกระเป๋าที่แม่บ้านชอบแบบหนีบจักระแล้ไปตลาดอ่ะ <laughs> อันนั้นจะเรียกว่า purse เนาะ แต่ถ้ามันเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบของคุณผู้ชายหรือของผู้หญิงก็ได้นะ ที่มันเป็นทรงจัตุรัสเล็กๆอ่ะ เราจะเรียกว่า wallet เนาะ เราชินกับคำว่า wallet กว่าใช่ไหม purse ก็ได้เหมือนกันค่ะนะ หรือนะ p p Peter ชื่อนี้มีปัญหามากเลย ภาษาไทยบอก Peter ตัว P บอกแล้วว่า p อ่ะ มันไม่ใช่ P มันคือ P แล้วก็ไม่ใช่เตอร์ต่อเต่า T T Peter Peter P P Peter นะหรือว่าแบบเราเรียก Peter สั้นๆว่า Pete ใช่ไหม P P Pete P P Peter เงี้ยเนาะทวนอีกครั้งนะคะ ก่อนจะหมดเวลากันซะก่อน A อ่ะ B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L M N O R P P นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อพยัญชนะตัวที่เหลือกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะ การอ่านออกเสียงแบบ Phonics ถือเป็นวิธีการเรียนการสอนที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ เนื่องจาก Phonics จะเน้นไปที่เสียงของแต่ละตัวอักษร ทำให้เด็กรุ่นใหม่นั้นได้รู้จักเสียงของแต่ละตัวอักษรก่อน เพื่อที่จะนำไปสู่การถอดรหัส และสามารถที่จะผสมเสียงได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยการท่องจำนะคะ สองตอนที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านออกเสียงตัวอักษรหรือพยัญชนะ A ถึง P กันไปแล้วนะคะ เหลืออีก 10 ตัวอักษรก็จะครบทั้ง 26 ตัว อย่าลืมไปฝึกฝนทบทวนบทเรียนและฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการสอนภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษา ทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz และทาง www.moeradiothai.net เวลา 15:50 น.ถึง 16:10 น.วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ